สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีกล่าวไว้ว่า บุญมหาศาลสร้างกันได้ง่ายๆ แค่เริ่มจากพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อแม่